มาถึงนโยบายนะคะของคนที่เป็นหนี้นะคะก็เป็นข่าวดีนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดลงทะเบียนโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ช่วยลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้เสียปิดจบหนี้เข้าถึงสินเชื่อใหม่ได้เร็วขึ้นนะคะโดยกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและภาคสถาบันการเงินร่วมกันจัดทำกลไกเฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ภายใต้โครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาเพื่อเปิดโอกาสให้ลูกหนี้รายย่อยที่ประสบปัญหาหนี้เสียสามารถแก้ไขภาระหนี้แล้วก็กลับมาเริ่มต้นทางการเงินใหม่ได้ค่ะโดยผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการก็ต้องเป็นลูกหนี้บุคคลธรรมดานะคะที่เป็นรายย่อยแล้วก็มีภาระหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL รวมทุกประเภทสินเชื่อไม่เกิน 100,000 บาทต่อรายนะคะเป็นหนี้ณวันที่ 30 กันยายน 2568 โดยเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนได้แล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะคะผ่านเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย www.bot.or.th/cleardebt นะคะรวมถึงช่องทางของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดนะคะหรือว่า SAM แล้วก็สถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการในระยะแรก โดยโครงการก็จะครอบคลุมลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์และก็บริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์โดย บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทหรือว่า SAM เนี่ยก็จะรับซื้อหนี้เสียที่ไม่มีหลักประกันของลูกหนี้ค่ะโดยกลุ่มเป้าหมายที่นำมาปรับโครงสร้างหนี้ก็จะผ่าน2มาตรการนะคะมาตรการแรกก็คือการจ่ายปิดจบหนี้ให้ลูกหนี้ผ่าน ให้ลูกหนี้นะจ่ายคืนหนี้บางส่วนแก่ SAM เพื่อปิดบัญชีแล้วก็มาตรการที่2ก็คือมาตรการผ่อนชำระเป็นงวด ซึ่งระยะเวลาสูงสุดก็ไม่เกิน3ปีโดยไม่คิดดอกเบี้ยเงินกู้ตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมมาตรการทั้งนี้ลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการก็จะได้รับประโยชน์ทั้งการลดภาระหนี้เงื่อนไขการผ่อนชำระที่ยืดหยุ่นมากขึ้นสามารถกลับมาเป็นลูกหนี้ที่มีสถานะปกติได้ง่ายขึ้นนะคะประวัติการชำระหนี้ในเครดิตบูโรก็ปรับดีขึ้นแล้วก็เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อใหม่ในอนาคตด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นโครงการนะคะเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ